ที่แม่จับอยู่นี่มันคือโทรศัพท์นะคะลูก หนูไม่ต้องสงสัยนะคะ จ้า หนูทำหน้าสงสัยมากเลย อันนี้มันคือโทรศัพท์ค่ะลูกขา หนูสงสัยมากเลยนะเนี่ย ว่าทำไมแม่ชอบจับอันนี้ขึ้นมาใช่ไหมคะ จ้า จ้า จ้าเอ๋ อืม อย่าถีบผ้าลงลูก โป๊แล้ว โป๊แล้ว จ้า ไปอาบน้ำกันนะคะ เดี๋ยวไปอาบน้ำกันนะคะ สาวน้อย จ้า จ้า ดิ้นอะไรขนาดนี้ล่ะลูก จะดิ้นอะไรขนาดนี้ล่ะคะ วาย หืม จะดิ้นอะไรขนาดนั้นล่ะลูก